อะไรเนี่ย แจ้งเตือนมาแล้ว มี gate จะเปิดเหรอ เออไหนเร่งมือหน่อยดิ อะไรอ่ะ ปีศาจกำลังจะออกมาจาก dungeon แล้ว เฮ้ย เราต้องหยุดมันนะ ยังไงดี เราพบ gate ใหม่แล้ว
ฉันต้องทำให้ได้
รีบเลือกหาใครดีกว่า hunter จินอูอยู่ไหน จินอูไปเอง โอเค แต่ว่า gate มันอันตรายนะ แต่เราก็กล้าหาญพอ
ดูแลตัวเองดีๆนะ
ข้างหน้านี่มีปีศาจอยู่3ตัว เรา attack มันเลยดีกว่า เพราะว่าทีนี้เรามั่นใจมากยิ่งขึ้นแล้ว เราจัดการมันได้อยู่ เย่ต่อเลย เก็บไปแล้วตัวหนึ่งเหลืออยู่อีก2ตัวที่2 down เรียบร้อย เหลืออยู่อีก1ตัว เราต้องหลบ attack ของมันเพื่อไม่ให้ life เราลดลง แต่ในเวลาเดียวกันเราต้อง attack มันอย่างรุนแรงด้วย เพื่อให้มันตายตายไปซะ มันหลุดออกมาจาก gate ในโลกจริงของเราแล้ว เราต้องช่วยโลกของเราให้ได้ เราต้องปกป้องโลกจากปีศาจพวกนี้ Attack มันเลยอย่างนี้เลย โอเค เรียบร้อย ปีศาจตัวที่3ก็ down เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็จะไปเช็คดูซิรอบๆนี้ว่ามีปีศาจตัวไหนบ้างที่ออกมาจาก gate แล้ว รู้สึกว่าเป็นบอสของพวกปีศาจนะฮะ โกเลม โกเลม ทีนี้มีทีมของเราก็คอยสู้อยู่ แล้วเราก็มาช่วย backup ให้เขาดีกว่า support เขาดีกว่า attack มันแรงเลยนะ แต่ก็เราก็ไม่ยอมหรอก ทีนี้เราก็แข็งแกร่งขึ้นแล้ว แต่เราก็แบบ มั่นใจมากยิ่งขึ้นอ่ะเนาะ ตอนแรกๆก็ไม่ค่อยแข็งแรง ทีนี้เราก็ตีโจมตีมันไม่หยุดเลย ดีมาก มันต้องอย่างนี้แหละ ลูกทีมของเราก็สู้กันอย่างเต็มที่อยู่ อีกนิดน้อย อีกนิด อีกนิด อีกนิดจะชนะแล้ว เรียบร้อย ทีนี้ก็ ท่าพิเศษของเราเพื่อฟันมันให้ตาย เก็บพลัง เก็บพลัง เอาเลย ยิงเลย เรียบร้อย โดนหัวเต็มเต็ม เรา dungeon ก็ปิดเรียบร้อย gate ปิดเรียบร้อยนะฮะ ทีนี้เราก็ชนะ เอ้า อะไรเนี่ย เราฝันอะไรอยู่วะ ฉัน อะไรเนี่ย เงาอะไรอยู่รอบๆตัวเราเต็มไปหมดเลยเนี่ย เรายังอยู่แรงอีซะอีก มันเป็นเงาของเราแหละ เราต้องชนะใจตัวเอง เพื่อ ปลุกตื่นพลังของเรา ทีนี้เราจะต้องแข็งแกร่งขึ้น แต่เราต้องสู้กับตัวเองก่อน เราต้องชนะตัวเอง ชนะใจตัวเองก่อน ถึงจะแข็งแกร่งขึ้นได้ แล้วนี่มันก็มาแล้ว เราก็ attack มันแล้ว เต็มที่เลย โอ้ โอ้ อะไรเนี่ย แข็งแกร่งจริงๆ เราก็สู้ไม่หยุดเลย ฟันฟันไปเลย ไม่ให้มันโอกาสที่จะโจมตีเราได้ มันตีเราไม่หยุดเลย มันแข็งแรงพอๆกันเลย โอ้โห อะไรเนี่ย ท่าอะไรเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย เราปล่อยให้มันตีท่าแบบนั้นอีกไม่ได้แล้วนะ แข็งแกร่งมาก โอ้โห warp ไป warp มานี่คือเก่งมากเลย ตึงมากเลย แต่เราก็ไม่ยอมหรอก เราก็จะฟันไปเรื่อยๆเลย เรายอมตายไม่ได้แล้วนะ อันนี้คือโอกาสที่2ของเรานะ ชีวิตที่2ของเราเนี่ย เราจะปล่อยมันไปอย่างนี้ไม่ได้ เราต้องแข็งแกร่งขึ้นให้ได้ ตีท่าใหม่ๆอยู่เลย ตีเลย เอาเลย โอ้โห เมื่อกี้นี่ก็แรงจริงๆ แต่เราก็หลบทัน อีกนิดนึง อีกนิดนึง จะตายแล้ว จะชนะตัวเองได้แล้ว เย้ เกือบ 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 เกือบชนะได้แล้ว อีกหน่อย อีกหน่อย โอเค เกือบ เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว อีกนิดนึง อีกนิดนึง 4.04% ถ้าพิเศษเราชนะมันไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ทีนี้ก็ปลุกตื่นพลังเรียบร้อย ทีนี้อะไรเนี่ย เขามองเราอยู่ เราก็มาแล้ว
I was actually looking for you.
มาได้จังหวะพอดีเลย
I'm Sorin of the Hunters Association.
ทีนี้ก็มี dungeon ใหม่ เขาหา hunter ใหม่ เขามีวิธีที่จะให้เรามีของอะไรให้บางอย่างอะไรให้เรา
I want to let you know about
มันสำคัญไม่ใช่หรอก แต่มันจะมีของสะสมไว้ให้เรา แล้วเราก็คอยรับเป็นช่วงๆได้เลย
So
มันเป็นของที่เขาสะสมกันระหว่างที่เราปิด gate อยู่ ทีนี้มันก็แบบเราก็ออกมาจากโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะฮะ
I wonder if
แล้วทีนี้น้องสาวเราก็มาถามหาเราว่า เราร่างกายเราเปลี่ยนแปลงไปหน่อยเราตัวใหญ่ขึ้นเราก็มีกล้ามมากยิ่งขึ้น ทีนี้น้องสาวเราก็สังเกต แล้วทีนี้เราก็บอกเขาว่า
Have you been working
เออ เขาก็ถามเราว่าออกกำลังกายอยู่เหรอ เออ นิดหน่อยนะ
Why are you
เราก็ทำเป็นว่า เออ เปิดความลับให้น้องสาวเราไม่ได้ เราก็เลยบอกเขาไปเออนิดหน่อย แต่เราก็รู้สึกว่าตัวเรานี่แข็งแรงมากยิ่งขึ้น ตัวเราก็ใหญ่ขึ้นสูงขึ้น แล้วมีใครโทรมาเนี่ย โทรจากพวก hunter หรือเปล่า ไหนดูซิมี dungeon ใหม่เปิดไหมเนี่ย อ้าว ที่แท้ก็เป็นค่าเช่าเจ้าของบ้านนั่นเอง เราไม่ได้จ่ายค่าเช่า ไม่เป็นไร เราต้องรีบหาตังค์แล้ว เราต้องไปปิด gate เยอะๆ รับ job เยอะๆเพื่อที่จะชำระค่าเช่าให้ได้ ทีนี้ก็เขาสมัครที่จะเข้า dungeon เราก็แนะนำตัวว่าเราจินอูนะ นี่ก็คุณฮวังนะฮะ เป็น hunter ระดับ C นะฮะ จะจ้างเรา2 ล้านบาทเพื่อถือของให้เขาอะนะ มันรู้สึกแปลกๆอะเนาะ แต่ก็เราก็ร้อนเงินอยู่ซะด้วย เราก็รับ job นี้เลยก็ได้ เพราะว่าที่แท้เราก็มีพลังใหม่ที่เรารู้กันอยู่อะเนาะ แต่คนฮวังนี่ยังไม่รู้หรอก อันนี้ก็คืออีกคนหนึ่งที่เป็นลูกทีมเขาอะนะ เป็น hunter ระดับ D แล้วเราก็อะไรเนี่ยหมอนี่เนี่ยอุปกรณ์นี่แต่งตัวนี่เหมือนคนหนูเลยนะ จะเป็น hunter ได้เหรอ dungeon นี้ gate นี้มันมืดๆไปข้างในนะ รู้สึกมันเงียบๆผิดปกตินะครับ แต่ยังไม่มีปีศาจอะไรเลยอ่ะมีเสียงอะไรเนี่ย เสียงนี้นี่มันสัตว์ตัวประหลาดมันอยู่ไหนเนี่ย งั้นเหรอ อะไรกันเนี่ยทำไมไม่เห็นเลยอ่ะ หรือว่าอยู่ข้างบน โอ้โห มันมากันหมดแล้ว มันรุมเราซะเลย ทีนี้เราก็ต้องช่วยลูกทีมของเรา เพราะเราต้องช่วยกันเอาตัวรอด ไม่อย่างนั้นตายคือตายหมดเลย เราต้องสู้เต็มที่เลย เอาเลยเอาเลย ทุกคนก็พยายามสู้จนรอด และนี่คือบอสมาหัวหน้าของพวกปีศาจมา ช่วยกันสู้ช่วยกันเอาตัวรอดนะทุกคน เอาเลยเต็มที่เลย attack มาตรงนี้ อีกสองที่เหลือนี่เขาทำอะไรกันอยู่วะ อ๋อ เขาคอยเก็บ item กันอยู่ เราสู้ให้ก็ได้อ่ะ โอ้โห ลุมเลย ลุมเลย เคลียร์ชนะมันเรียบร้อย ทีนี้พลังเราก็คอยแข็งแกร่งขึ้นอยู่คุณฮาวังนี่ก็เอาหินไปสักนี่ เรารอดมาได้ก็เพราะว่าคุณเลยนะเขาขอบคุณเราอ่ะ และทีนี้คือเราก็ยังรู้สึกผิดปกติอยู่นิดหน่อย เขาก็คิดว่าเราถ่ายได้แม่นว่าปีศาจน่าจะอยู่ข้างบนเราอะเนาะ ทีนี้ก็คือเขาหวังว่าเราจะได้ร่วมกันงานกันอีกในนี้ก็คือ เขามาแล้ว แต่คนนี้ก็คือแบบคิดอยู่ว่ามันจะเขาคุณฮาวางนี่มันรู้สึกเหมือนแปลกๆอะเนาะ แต่ก็เราก็ยังไอ้นี่อยู่ทำตามที่เขาบอกอยู่นะ เพราะเขาเป็นหัวหน้าเรา แต่อยู่ดีๆคือจะบอกว่าบอสนะเหรอ คือเขารู้สึกเหมือนว่ามีบอสแล้วเขาได้กินเงินเหมือนมันแปลกๆอะเนาะ จินโอเราก็ควรระวัง ทีนี้ก็คืออะไรกันเนี่ย เขาให้เราเข้าไปกันสองคน แล้วที่เหลือนี้ก็รออยู่ข้างนอก แต่ทีนี้ก็คือเราก็ไปกัน เราก็มีเพื่อนที่ติดมาด้วย
Let's try.
ทีนี้เราก็คือสู้กับปีศาจเล็กๆน้อยๆอีกรอบนึง เพราะมันก็เข้ามาอีกแล้ว เราก็มาอีกทางและพวกฮาวางกับที่เหลือนี่เขาแยกทางกันไป แล้วเราก็มาอีกทางนึง ทีนี้เราก็รู้สึกว่าห้องนี้นี่ปีศาจเยอะกว่าห้องฮาวังอะเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไร เราก็มีเพื่อนๆอยู่คอย support คอยช่วยตีเราอะเนาะ เอาเลยเอาเลยจินวู เราแข็งแกร่งขึ้นแล้ว นี่คือโอกาสของเราทุกศัตรูที่เราฆ่าไปทุกปีศาจที่เราเก็บไปเนี่ย พลังเราก็เพิ่มขึ้นอยู่เรื่อย แล้วเราก็ต้องแข็งแกร่งขึ้นไปเรื่อยๆ อย่างนี้แหละ เอาเลยเอาเลย ลูกทีมเราก็พลังเยอะอยู่ คอย support เราได้เต็มที่เลยดีมาก เรารู้สึกว่าเราจะชนะ dungeon นี้ให้ได้ เลเวล6ซะด้วยของศัตรู แล้วเราก็แข็งแกร่งอยู่ไม่เป็นไรหรอก เอาตัวรอดได้อยู่ ทีนี้เพราะว่าเราก็มีหลังจากที่เราเกิดมาเป็นชีวิตที่2เนี่ย เราก็รู้สึกเหมือนแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นเลย เราก็มี
The size of the dungeon varies.
โอกาสที่จะ up level ได้เรื่อยๆเลย ซึ่งแตกต่าง จาก Hunter ทั่วไป
Sometimes it takes days to explore the inside,
ทีนี้เราก็สำรวจ
but this dungeon was set up like a maze and
แต่ dungeon นี้นี่มันสลับซับซ้อนกว่าที่เราคาดคิดไว้เลย
out for the lizards.
ทีนี้ อะไรเนี่ย
Popped into my head all of a sudden.
จู่ๆก็ถึงเดือนนี้ไม่รู้ว่าทำไมเนี่ย
I'm certain that my instincts were never wrong.
แต่แน่ๆ สังหรณ์แย่ๆอยู่เลย แปลกฮะ ผ่านไปนานแล้วไม่เห็นสัตว์ประหลาดนี้ ตั้งแต่เมื่อกี้นี่มีอะไรเนี่ย มีศพแต่ไม่มีศัตรู หรือว่าจะเป็นที่เขาจะกินก่อน แล้วเขาก็จะหลับไป แล้วเขาก็จะค่อยตื่น แล้วทีนี้เขาก็ให้เราเข้าไป รู้สึกว่าคุณฮาวังนี่คิดไม่ซื่อแล้ว แต่เราก็เข้ามาแล้วอะเนาะ เพราะว่าเราก็ต้องเอาตัวรอด แล้วคุณฮาวังเนี่ย เขาปล่อยให้เราเข้ามาแล้วไม่ยอมเข้ามากับเราเนี่ย เขาคิดยังไงเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไร ไหนๆเราก็เข้ามาแล้ว แล้วก็ไอ้คุณหนูก็เข้ามาแล้ว ทีนี้เราก็ต้องคอยช่วยไม่ให้ใครตาย เพราะถือว่าอยู่ในความดูแลของเราอะนะ เราก็ปล่อยให้ใครตายไม่ได้ตอนที่เราตราบใดที่เรายังมีหายใจอยู่ ทีนี้ก็สู้เลย เขามาปีศาจในดันเจี้ยนนี้นี่คือไม่น้อยเลยนะ โคตรเยอะเลย แต่แต่ละตัวนี้ก็ตึงๆทั้งนั้นเลย ทีนี้เราก็ดูต่อที่เหลือที่ทุกคนเห็นกันอยู่นี่เหมือนแร่นี่คือเหมือนทรัพยากรนะที่พวก hunter นี่เขาจะเก็บสะสมเพื่อเอาไปขายข้างนอกเพื่อที่จะได้ตังมา แล้วคุณฮาวังก็ตั้งใจจะขายพวกนี้แหละเพื่อที่จะได้เงินมาที่เป็นค่าตอบแทน แล้วเขาก็เอาเงินตรงนั้นนะมาจ้างเราที่เขาบอกว่า2 ล้านเนี่ยที่เขาจะมาจ้างเรา สู้เลยอีกนิดนึงอีกนิดนึงเราชนะมันได้นะทุกคน attack มันไว้ attack มันไว้อย่าแพ้อย่าแพ้อีกนิดอีกนิด จะชนะแล้วโอกาสมาแล้วลุมมันเลย ใครที่ชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะฮะ ทุกคนกดไลค์ให้เลยนะ และสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะ บ๊ายบาย